สวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง Pi ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูแอปตัวนี้นะฮะให้ไปโหลดแอปตัวนี้นะครับ Pioneer ตัวนี้ครับนะครับพิมพ์ให้แล้วก็ไปที่ Play Store นะครับ ไปทำการโหลดเลยนะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยครับพอโหลดเข้ามาแล้วกดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็ทำการเฉพาะครั้งนี้ขณะใช้แอปครับกดผมกดขณะใช้แอปเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นนะครับหน้านี้ครับนะครับขึ้นมาให้เรานะครับเป็นแหล่งข้อมูลของ Pi นะครับเราสามารถ read more ครับเข้าไปอ่านได้เลยนะครับหรือสามารถแชร์ออกไปได้นะครับ ส่วนเรื่องภาษาลองดูนะครับว่ามันจะแปลได้ไหมยังไงก็เอาตัวนี้ลองดูนะครับจะใช้แอปแปลภาษาหรือยังไงก็เนี่ยครับเยอะแยะมากมายเลยครับว่ากิจกรรมหรือข้อมูลของ Pi นะครับมีอะไรบ้างนะครับบอกได้เลยนะครับ Pi ไม่ธรรมดา Pi ไม่ธรรมดา นะครับที่สำคัญที่สุดไม่ได้ใช้เงินนะไม่ได้ใช้เงินลงทุนเลยเพียงแค่นะครับทำความเข้าใจ นะครับแล้วก็มากดขุด Pi นะครับอยากได้นะครับ ทุกวันเราก็กดขุดทุกวันทุกวันทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงอยากได้พลังในการขุดก็แนะนำเพิ่ม แนะนำเพิ่มนะครับแล้ว Pi ก็มีฉันทามติที่จะ เปิดใช้นะครับทั่วโลกนะครับในอีกไม่นานนี้นะครับอันนี้ดูครับเนี่ยผมเลื่อนมันยังไม่หยุดเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลทั้งหมดเลยนะลองไปโหลดแอปนี้แล้วก็ศึกษา ที่มาที่ไปของ Pi กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ